แฮ่ แฮ่แฮ่ ฮัลโหลสวัสดีคนนะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องโยชิเทอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาอยู่กันกับเกม Hotel Empire Tycoon นะคะ เกมที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากนะคะ ก็เลยอยากจะกลับมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าอาจจะยังมีบางคนที่แบบว่า ถึงแม้จะดู 10 ข้อนั้นแล้ว แต่ว่ายังรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้ตรงนี้จังเลยอยากรู้ตรงนั้นจังเลยนะคะ ก็จะมาแนะนำมาบอกอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่แรปเตอร์ข้างล่างนี้ก็คือหนูเองนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็สามารถดูไลฟ์สดได้ใน Facebook นะคะ สามารถขอเกมได้ด้วยนะคะ ว่าอยากให้เล่นเกมอะไรนะจ๊ะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนมากนะคะที่เป็นคำถามมากสุดนะคะ เลยก็คือการอัปเกรดนะคะ การอัปเกรดยังไงนะคะ การซื้อนั่นซื้อนี่ทำยังไงนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ โอเค ตรงนี้นะคะก็หนูอยู่ใน hotel ที่ชื่อว่า แดลลี่รีสอร์ทนะคะ เป็นรีสอร์ทอยู่บนเขานะคะ มีสกีให้เล่นด้วยนะคะ แต่หนูยังแบบว่า <laughs> ไม่มีเงินไปอัปเกรดสกีเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ซาวน่านะคะ โอเค มีคำถามหนึ่งนะคะ มีคอมเมนต์หนึ่งถามว่าอัปเกรดร้านอาหารยังไงนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยมีร้านอาหารแล้วนะคะ ก็สามารถกดได้ตรงไหนก็ได้เลยนะคะ ของร้านอาหารเพื่อที่จะอัปเกรดนะคะ อย่างเช่นกดเก้าอี้นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะนะคะ ก็สามารถอัปเกรดได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะวิสวยจังเลยอะสีแดงครีมอะสวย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 มากเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะกดตรงไหนนะคะ ก็จะอัปเกรดตามห้องนะ สมมติอันนี้คือ room 108นะคะ ถ้าหนูกดตรงนี้จะเป็น room 19อะไรประมาณนี้นะคะ อยากอัปเกรดซาวน่านะคะ กดที่ตรงไหนก็ได้เลยนะคะ แล้วก็อัปเกรดเลยนะคะ ตามเงินที่เรามีนะคะ แล้วก็อย่าลืมทิ้งเงินไว้ด้วยนะ มีค่าจ้างพนักงานด้วยนะคะ เป็นเรื่องสำคัญนะคะ โอเค ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีร้านอาหารเลยนะคะ จะสร้างตรงไหนนะคะ ก็กดตรงขวาล่างสุดนี้เลยนะคะ กดตรงขวาล่างสุดนี้เลยนะคะ ก็จะเจอ management นะคะ ก็จะมีเป็นแบบว่าแท็บให้เลือกนะคะ ก็จะเลือกในแท็บแรกคือ build นั่นเองนะคะ ก็มาดูเลยนะคะว่าเราสร้างอันไหนบ้างนะคะ ก็อันนี้หนูสร้างมาเยอะแล้วนะคะ เหลือแค่สกีนะคะ 380,000 <gasps> เงินยังไม่ถึงเลยนะคะ อีกไกลนะคะ ก็ตอนนี้มีอยู่ 2 ดาวนะคะ ถ้าใครยังไม่มีร้านอาหารนะคะ ก็มาอัปเกรดได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ใครยังไม่มีบาร์ก็มาอัปเกรดตรงนี้เหมือนกันนะคะไหนๆก็เข้ามาในนี้แล้วก็มาลองดูแท็บอื่นกันบ้างนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแท็บ advertising นะคะ คือการโฆษณานะคะ ถ้าอยากให้ลูกค้าเราเข้ามาเยอะนะคะ ก็ทำโฆษณาได้นะคะ ก็เสียเงินเป็นรายชั่วโมงนั่นเอง เขาจะบอกเลยนะคะว่าถ้าใช้ลงโฆษณาบนหนังสือพิมพ์เนี่ยจะได้ 50% visitor นะคะ แล้วก็ใช้เงิน 25 บาทต่อชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีมันมีเพิ่มมาด้วยนะคะ แบบ social network นะแต่ว่าเจ๋งมากเลยนะคะ เอาต่อไปนะคะเป็น employee นะคะ คือพนักงานของเรานั่นเองเราสามารถที่จะไล่เขาออกได้ด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มคนได้ด้วยอันนี้คือเต็มหมดแล้วนี่ก็นี่คือจ้างมาเพิ่มนะคะ มันแล้วแต่ว่าเราจะมีเงินพอที่จะจ้างพวกเขาหรือเปล่านะคะบาร์มันแล้วแต่แบบว่าดูด้วยนะคะว่าถ้าสมมติว่าอย่างเช่นดาวเรามีโรงแรมเราเป็น 5 ดาวแล้วเนี่ยแล้วยังมีพนักงานไม่ก็อาจจะทำให้พนักงานลาออกได้นะเพราะว่าทำงานไม่ทันนะจ๊ะโอเคมีอะไรอีก เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าอย่างเช่นตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะคะ มันจะมีรูปแผนที่หรือรูปสัญลักษณ์ hotel อะไรเงี้ยหรือเป็นส่วนมากจะเป็นรูปแบบนะคะ ก็คือถ้ากดแล้วก็จะได้ไปที่อื่นนะคะ ที่เราปลดล็อกแล้วนะ คืออย่างเช่นถ้าตรงนี้นะคะ หนูต้องการ 9 ดาวอย่างเงี้ย แล้วยังมีแค่ 7 ดาว ถ้ายังไม่ปลดล็อกก็ยังไปไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ คือแล้วบางเกมอ่ะก็สามารถกลับไปที่เก่าได้ อย่างเช่น hotel เนี่ยสามารถกลับไปที่เก่าได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเกมอย่าง Police หรือว่าเกมไหนไม่รู้อะแต่ว่ามันกลับไปที่เก่าไม่ได้นะคะโอเคแต่ว่า hotel ก็ไม่ได้ทำเงินให้เรานะคะสมมติว่า hotel เนี้ยโอ้โหทำเงินให้เป็น600,000กว่าเลยจะย้ายเงินมานี้ได้ไหมทำไม่ได้นะคะโหเสียใจมาก <laughs> อันเก่าโคตรรวยเลยค่ะโอเค ก็ประมาณในนาทีนะคะ มาสั้นๆนะคะ มาแบบว่าให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อาจจะทำมาเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีบางคนยังไม่รู้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็ใครอยากเจอน้องแรปเตอร์ตัวนี้อีกเป็นรายการสดนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เป็นหนูจะไลฟ์สดใน Facebook นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามได้เลย แล้วก็อยากจะขอเกมว่าอยากให้ไลฟ์สดเกมไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลย บ๊ายบาย งาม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  ฉันเป็น raptor ฮ่าฮ่าฮ่า